สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโน้ตของพลอย podcast ที่จะพาทุกคนดำดิ่งลงไปรู้จักกับโลกภายในของตัวเอง ซีรีส์ Type in the Grip ตอนที่ 1 Episode 11 Intro to Type in the Grip Part 1 เคยรู้สึกไม่เป็นตัวเองไหมคะ เหมือนมันมีอะไรมาเข้าสิง ทำให้พูดหรือทำบางอย่างที่ทำให้เราต้องมาเสียใจทีหลัง เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง มันรวดเร็วมาก รู้สึกตัวอีกที เราก็ได้ทำร้ายความรู้สึกคนรอบข้าง หรือทำให้ตัวเองตกที่นั่งลำบากซะแล้ว ถ้าเคยเป็นแบบนั้นมาก่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ที่ 2 ของพลอยนะคะ ซีรีส์นี้มีชื่อว่า Type in the Grip เหมาะสำหรับคนที่รู้จัก MBTI Type ของตัวเองแล้ว อยากจะรู้จักตัวเองในมิติที่ลึกซึ้งขึ้นไปพร้อมๆกับพวกเรา The Caduceus นักท่องโลกภายในค่ะ คำอธิบายทั้งหมดที่อยากได้ข้างต้น จะอยู่ในซีรีส์นี้ทั้งหมดเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันก่อนเลยว่า Type in the Grip คืออะไร อธิบายให้สั้นที่สุดก็คือ การตกอยู่ในสภาวะการครอบงำของฟังก์ชันด้อยหรือ inferior function ค่ะ อธิบายให้ยาวขึ้นอีกสักนิด เพื่อความเข้าใจและเป็นการปูพื้นฐาน เราต้องเข้าใจก่อนว่า Type ทุก Type มีการทำงานกันอย่างเป็นพลวัตหรือที่เรียกว่า Type Dynamics ค่ะ Type Dynamics ว่าด้วยเรื่องอะไร Type Dynamics พูดถึงทฤษฎีที่ว่าพวกเราทุกคนใช้ฟังก์ชันทางความคิด หรือ mental function ครบทั้ง 4 ตัว กล่าวคือ ประสาทสัมผัสหรือ sensing ญาณทัศนะหรือ intuition ความคิดหรือ thinking และความรู้สึกหรือ feeling เพียงแต่ว่าเราใช้มันด้วยจำนวนพลังงานไม่เท่ากันเท่านั้นเอง เช่น หากเราเป็น ESTJ เราจะใช้พลังงานไปกับฟังก์ชัน extroverted T มากที่สุด รองลงมาคือ introverted sensing ต่อด้วย intuition และท้ายสุดเลยคือ introverted feeling ค่ะ นอกจากนี้สิ่งที่น่ารู้ก็คือ ฟังก์ชัน 2 ตัวแรกใน Type Dynamics ของเรา คือฟังก์ชันที่อยู่ในจิตสำนึกหรือ conscious กล่าวคือเราสามารถควบคุมมันได้ มีสติระลึกรู้ในการดึงมันขึ้นมาใช้งาน ในขณะที่ 2 ตัวหลังเป็นฟังก์ชันที่อยู่ในจิตไร้สำนึกหรือ unconscious เป็นส่วนใหญ่ค่ะ โดยเฉพาะเจ้าตัวสุดท้าย มันแทบจะเป็นประตูไปสู่จิตไร้สำนึก หรือเป็นส่วนหนึ่งของจิตไร้สำนึกเองซะเลยทีเดียว ถ้าใครนึกภาพพลังงานและพลวัตที่พลอยกำลังพูดถึงไม่ออกนะคะ ลองนึกภาพความเป็นจริงที่ว่าในแต่ละวันเรามักจะใช้เวลาไปกับการทำสิ่งหนึ่งมากกว่าอีกสิ่งหนึ่ง เรารู้สึกมีชีวิตชีวาในการได้ทำสิ่งที่เราชอบมากกว่าสิ่งที่เราไม่ชอบ สิ่งที่ทำให้เรามีชีวิตชีวาและมีพลังนั่นแหละค่ะ คือการทำงานของฟังก์ชัน2ตัวแรก ในขณะที่อีก2ตัวหลัง คือฟังก์ชันที่เรามักไม่ถนัดโดยธรรมชาติ เวลาใช้มักจะไม่รู้สึกสบายใจเท่ากับ2ตัวแรกค่ะ เหตุผลที่เราควรเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง Type Dynamics คือการสร้างความตระหนักรู้ในตัวเองที่เพิ่มขึ้น และช่วยให้มีแนวทางในการดูแลตัวเองที่ดีขึ้น สมดุลขึ้นมากขึ้นค่ะ เพราะถ้าเกิดเราใช้พลังงานทั้งหมดไปกับฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่ง และละเลยความเป็นพลวัตของมัน เราจะกลายเป็นคนด้านเดียว ขาดสมดุล และบริหารจัดการชีวิตได้ยาก การสร้างสมดุลให้กับการใช้พลังงานจึงเป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นจิตจึงออกแบบให้พวกเราทุกคนใช้ฟังก์ชันทางความคิดทั้งหมด 4 ตัว เพียงแต่มีการแบ่งสรรปันส่วนพลังงานให้แต่ละฟังก์ชันไม่เท่ากันค่ะ พลอยจะขออนุญาตสรุป Type Dynamics คร่าวๆนะคะ ว่ามันพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง Type Dynamics เนี่ยพูดถึงฟังก์ชันทั้งหมด 4 ตัว เรียงตามลำดับพลังงานของแต่ละ Type ฟังก์ชันตัวแรกหรือฟังก์ชันเด่น Dominant Function ตามทฤษฎีรูปแบบบุคลิกภาพ ฟังก์ชันทางความคิด1ใน4ของคนแต่ละคน ได้รับส่วนแบ่งของพลังงานในจิตมากกว่าฟังก์ชันตัวอื่นๆค่ะ ทำให้ฟังก์ชันตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่มีสติระลึกรู้มากที่สุด และสามารถกำหนดทิศทางการควบคุมของมันได้ โดยธรรมชาติแล้ว เรามักจะรู้สึกมีชีวิตชีวาเมื่อได้ใช้ฟังก์ชันตัวนี้ ดังนั้นเราจึงมีแนวโน้มที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆ และมีประสบการณ์ผ่านการใช้ฟังก์ชันตัวนี้มากที่สุด ความต้องการที่จะใช้มันให้ได้มากที่สุด ส่งผลกระทบต่อการเลือกอาชีพหรือการงานของเรา วิธีการที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆก็ด้วย และรวมไปถึงด้านอื่นในชีวิตที่มีความสำคัญกับเราด้วยค่ะ ฟังก์ชันที่ 2 หรือฟังก์ชันรอง auxiliary function เราใช้ฟังก์ชันนี้ได้อย่างมีสติและควบคุมมันได้ไม่ดีเท่ากับฟังก์ชันแรก อย่างไรก็ตาม ฟังก์ชันตัวนี้ช่วยสร้างสมดุลให้กับฟังก์ชันแรกค่ะ หากฟังก์ชันแรกเป็นฟังก์ชันรับข้อมูล เช่น sensing หรือ intuition ฟังก์ชันที่ 2 ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการตัดสินใจ ซึ่งก็คือ thinking หรือ feeling และเช่นเดียวกัน ถ้าฟังก์ชันแรกใช้ในการตัดสินใจ ฟังก์ชันที่ 2 ก็จะเป็นฟังก์ชันสำหรับการรับข้อมูล สิ่งนี้ช่วยให้มนุษย์มีวิธีที่ถนัดในการรับข้อมูลและตัดสินใจเป็นพื้นฐานค่ะ ถ้าใครสนใจเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับฟังก์ชันตัวที่ 1 และ 2 ซึ่งเปรียบเสมือนฟังก์ชันตัวเก่งของเรา ช่วยให้เรามีชีวิตรอดในสังคม แนะนำให้กลับไปฟังซีรีส์แรกของพลอย ที่มีชื่อว่า The Eight Jungian Functions นะคะ อัดไว้ให้ทั้งหมด 10 episode ทุกคนสามารถไปหาฟังได้ว่า type ของตัวเองมีฟังก์ชันใดเป็นฟังก์ชันเด่นและรองค่ะ ฟังก์ชันที่ 3 การใช้ฟังก์ชันตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นเรื่องท้าทาย ไม่สะดวกใจ ไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจ เพราะฟังก์ชันเชื่อมโยงกับจิตไร้สำนึก เราจึงไม่สามารถควบคุมและกำหนดทิศทางของมันได้อย่างอิสระค่ะ สำหรับตัวสุดท้าย ฟังก์ชันที่ 4 หรือฟังก์ชันด้อย ฟังก์ชันตัวสุดท้ายนี้ได้รับส่วนแบ่งของพลังงานจากจิตสำนึกน้อยที่สุด เพราะมันอยู่ลึกลงไปในจิตไร้สำนึกของเรา อย่างไรก็ตาม ฟังก์ชันตัวนี้ได้พลังงานในจิตไร้สำนึกเท่ากันกับฟังก์ชันเด่นในจิตสำนึก ตราบใดที่พลังงานในฟังก์ชันเด่นของเรายังทำงานอย่างเป็นปกติอยู่ พลังงานในจิตไร้สำนึกของฟังก์ชันด้อยก็มักจะสงบนิ่งอยู่กับที่ค่ะ ซึ่งในซีรีส์นี้พลอยจะเน้นไปที่ฟังก์ชันด้อยเป็นหลักนะคะ เพราะฟังก์ชันด้อยเนี่ยแหละที่ส่งผลทำให้เกิด Type in the grip ค่ะ เอาล่ะ อารัมภบทกันมายาว พลอยจะขอเริ่มอธิบายเกี่ยวกับฟังก์ชันด้อยนะคะ คำถามแรกสำหรับฟังก์ชันด้อยก็คือ ฟังก์ชันด้อยคืออะไร ในลำดับการใช้พลังงาน ฟังก์ชันด้อยคือพลังงานที่น้อยที่สุด หรือ คือฟังก์ชันที่ได้รับพลังงานน้อยที่สุดค่ะ ดังนั้นฟังก์ชันด้อยจึง 1. เป็นฟังก์ชันที่อยู่ในจิตไร้สำนึกของเราเป็นส่วนใหญ่ กล่าวคือเราไม่สามารถกำหนดทิศทางหรือควบคุมมันได้ พลังงานที่อยู่ในจิตไร้สำนึกนี้ระเบิดออกมา และเข้ามาควบคุมรูปแบบบุคลิกภาพของเรา เมื่อพลังงานที่อยู่ในจิตสำนึก ซึ่งก็คือฟังก์ชันเด่นและฟังก์ชันรอง มีไม่พอหรือขาดหายไป เรามักจะไม่ตระหนักรับรู้ในการเปลี่ยนแปลงนี้ในตัวเอง จนกว่าประสบการณ์การถูกครอบงำด้วยฟังก์ชันด้อยจะจบลง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเป็น Type INFP ปกติแล้วเป็นคนเข้าอกเข้าใจคนอื่น มีกลิ่นอายของความสงบน่าสบายใจเมื่ออยู่ด้วย และเป็นคนมองภาพใหญ่ คุณสมบัติเหล่านี้เป็นธรรมชาติของฟังก์ชันเด่น introverted F และฟังก์ชันรอง extroverted N ของคนประเภท INFP ค่ะ แต่เมื่อ INFP ถูกครอบงำด้วยฟังก์ชันด้อย พวกเขาจะกลายเป็นคนพูดจาได้เจ็บแสบแทงใจดำคนอื่นมากที่สุดกลุ่มหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งนั่นคือการทำงานของฟังก์ชันด้อย extroverted thinking ค่ะ แต่เป็นการทำงานในแบบที่บิดเบี้ยว กว่าเราจะรู้ตัวอีกทีว่าพูดแรงไป ก็ภายหลังซะแล้ว ส่วนมากต้องมานั่งเสียใจกับการที่ตัวเองไม่มีสติในตอนนั้น 2. ฟังก์ชันด้อย เป็นฟังก์ชันที่ตรงกันข้ามกับฟังก์ชันเด่นค่ะ อย่างไรก็ตาม ฟังก์ชันด้อยจะแสดงตัวออกมาในรูปแบบที่มีความเฉพาะเจาะจงและสามารถคาดเดาได้ ลักษณะที่แสดงออกมามีความใกล้เคียงกับคุณลักษณะที่เราใช้ในการอธิบายคนที่มีฟังก์ชันเหล่านี้เป็นฟังก์ชันเด่น เช่น ฟังก์ชันด้อยของคนประเภท ISFP และ INFP คือฟังก์ชัน Extroverted Thinking มีความคล้ายคลึงกับฟังก์ชันเด่นของคนประเภท ESTJ และ ENTJ ซึ่งก็คือฟังก์ชัน Extroverted Thinking เช่นเดียวกัน ถ้าเราเปรียบเทียบ กับการทำงานของฟังก์ชันเด่นแล้ว ฟังก์ชันด้อยจะมีความสุดขั้ว มีความโอเวอร์มากกว่า คล้ายกับเป็นเวอร์ชั่นการ์ตูนล้อเลียนของฟังก์ชันนั้นๆ เป็นฟังก์ชันที่ดูขาดประสบการณ์และไม่เป็นผู้ใหญ่มากกว่า มักจะถูกมองว่าเป็นเด็กไม่สมเหตุสมผลเมื่อเราใช้ฟังก์ชันตัวนั้นนะคะ และถูกกระตุ้นได้ง่าย และสุดท้ายการรับรู้หรือการตัดสินใจของเราจะเป็นสีขาวดำ จะเอาทั้งหมดหรือไม่ก็ไม่เอาอะไรเลย ส่วนมากจะเป็นแบบนั้นค่ะ เรื่องราวเกี่ยวกับฟังก์ชันด้อยไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้พลอยอาจจะต้องขอลาไปก่อน ตอนต่อไปพลอยจะมาพูดถึงฟังก์ชันด้อยในอีก 3 หัวข้อด้วยกัน ซึ่งก็คือ 1. สิ่งที่กระตุ้นให้ฟังก์ชันด้อยทำงาน 2. วัตถุประสงค์ของการมีประสบการณ์การตกอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชันด้อย และ 3. ตอบคำถามว่าประสบการณ์การตกอยู่ในฟังก์ชันด้อย ช่วยให้จิตรักษาสมดุลได้ยังไงค่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์ของพลอยฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันอีกทีใน episode ที่ 12 นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ